มื้อนี้เป็นวันหยุดก็นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนกกกันเบิดมื้อนอนตื่นขึ้นมากะดาบูดหน้าอยู่ได้ฉันน่ะก่อนแก้วก่อนค่ำนางก็ถามเธอเป็นหยังฉันเลยบอกอุ้ยนอนหลายเธอฉันปวดหัวไมเกรนฉันขึ้นนางก็เลยบอกว่าไปสิพาไปหาซื้อยอกซื้อยาฉันเลยบอกบ่บ่ต้องไปซื้อยาอยากกินหมูกระทะกินหมูกระทะก็เซาปวดหัวแล้วล่ะ <laughs> ก็พอดีค่ะมื้อนี้ฉันคร้านเฮ็ดแนวอยากแนวกินแม่หญิงสองเฒ่ากันเลยแว่นมอเตอร์ไซค์แต่แลนแต่แลนไปหากินเนื้อย่างมื้อนี้ก็สิบ่ซื้อมากินอยู่ห้องดอกค่ะล้างถ้วยล้างซ้ำเฮาก็สิไปนั่งสวยๆกินอยู่ร้านค่ะหมูกระทะร้านนี้มันก็สิเป็นชุดเนาะฉันเลยซื้อมาชุดเล็กชุดน้อยชุดละสามร้อยตอนเขาเอามาเสิร์ฟเนาะหญิงเขาใส่ถ้วยมาอุ้ยเหลียวเบิ่งหน้ากันสองคนผัวเมียสองเฒ่าเว้ากันวางได้หูบ่อุ้ยใครใส่เฮาสั่งห้าร้อยซะเบิ่งแล้วก็ย่านมันบ่อิ่มเนาะสูแต่พอแต่กินไปบัดนี้วายสามร้อยนี่เกือบบ่เบิดค่ะสภาพหน้าตาของคนนอนเบิดมื้อก็สิอย่างที่เห็นนั่นแหละหญิงแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะมันยาบยาบว่ามันสิเอาไปทอดไข่ได้พุ่นเด้แหงแต่มาถือความร้อนของเตาเนื้อย่างบัดนี้ว้ายเหงื่อเปียยุ่ยๆว่ามันสิไหลลงไปผสมกับน้ำจิ้ม <laughs> อันนี้กินนี่บ่ค่อยหิวปานใดเด้แต่ว่าโหยก่อนแก้วก่อนคำนั่งก็ว่าอ้าวกินกินให้มันสมอยากกินแล้วแล้วก็ไปนั่งโอดโอยไปนั่งจ่มว่าเจ้าของอ้วนเนี่ยเอาก็โดนๆกินเที่ยดอกแต่ถ้าว่ามันสิอ้วนอีหลีน่ะหญิงฉันว่าฉันอ้วนนำเบียร์แต่ให้สิเซากินก็คงสิบ่ได้ดอก <laughs> ตั้งหน้าตั้งตากินเอาเป็นเอาตายบ่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังบ่สนผู้เขาเป็นตากล้องผู้เขานั่งถ่ายคลิปให้อยู่แล้วเบิ่งเขาได้กินแค่คำสองคำหนึ่งนี่แหละหญิงอำนาจความหิวของมนุษย์เม่นนะยามอยากกินนี่มันบู่ล้างผลาญอีหลีเด้สูมีผู้ใดเป็นคือฉันบ่ยามเป็นเม่นเนี่ยฉันกินนี่ยังกะแซ่บอยากมันไปสู่อย่างแล้วก็ส่วนมากเด้ออยากหยังหูบ่อยากแนวได้ซื้อดีนะบ่ก่อนแก้วก่อนคำมันบ่บอกให้ฉันไปกินโทรทัศน์ <laughs> และนี่ก็เป็นผลงานหลังจากสามสิบนาทีผ่านไปเกี่ยงมินลินสะอาดหูสะอาดตาส่วนไอ้ก้อนแก้วก้อนคำผู้น่ารักผู้ใจดีของเฮาก็รับหน้าที่ตัดจบเล่มกินน้ำเล่มกินเศษไข่ค่ะ <laughs> ตัดภาพมาที่เวลาเดียวกันแต่ว่าเหตุการณ์ที่อยู่ขอนแก่นน้องสาวก้อนแก้วก้อนคำกับแฟนเพิ่นเพิ่นก็กลับบ้านแต่เขานั่งเครื่องเด้นี่อีน้อยๆนี่ก็ไปหาอาเพิ่นหญิงเอ้ยฉันสิบอกว่าเพิ่นสะออนอายอดเพิ่นว่าซันอายอดเป็นไผวาติก็เป็นแฟนของน้องสาวก้อนแก้วก้อนคำนั่นล่ะติดเขาอ่อนต้อนบ่ยอมออกจากคางเขาเด้ยางเฟียแข้งเฟียขาเขาอยู่นั่นน่ะเล่นน้ำเขาเบิดมือเบิดคำแหม่ไปฮับอาเพิ่นกับอาเคยเนาะอาเพิ่นก็พาไปกิน เค เอฟ ซอก เค เอฟ ซี พายางห่างเด้มันบอกอามันวางไดหูบ่อาจอยใจดีน่ารักมากเลยไม่เหมือนแม่กับคุณย่าอีแม่จ๋ากับอีย่าจ๋าเนี่ยใจร้ายมิตรดาหนูว่าซั่น <laughs> เบิ่งความสมแจของมันดูหญิงจะว่ามันได้ไผแต่ว่าได้ฉันบ่วะ <laughs> พอแต่ไปกินไก่ เค เอฟ สอง เค เอฟ ซี เนาะพุ่นน่ะแม่ย่าฉันอุ้ยใส่ซ้อนอย่างดีได้เพิ่นเดียวคือบ่จับแห่นรถเกาะฉันก็ถามเนาะแม่เป็นจังไดแซ่บคือไก่ย่างเขาสวนกวางบ้านเฮาบ่ <laughs> สองเฒ่าเพิ่นก็บอกว่ามันก็แซ่บไปอีกแบบโดนๆกินเที่ยแต่เสียกินบ่อยๆคงบ่ไหวพะนะ <laughs> และนี่อีแหล่น้อยบ่ยอมออกจากคางเอาเพิ่นเลยค่ะจะแม่นติดกันคักเด้เพิ่นน่ะหลังจากกินไก่ เค เอฟ สอง เอฟ ซี แล้วเขาเจ้าก็พากันย่างห้างซื้อของซื้อหยังไปใส่ตู้เย็นไว้น้องสาวก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นก็ซื้อหยังมาไว้เฮียนหูบ่แนวดูดฝุ่นมันก็สิเป็นแนวคือจังดูดไล่ฝุ่นจังสิแม่หญิงแม่ย่าเราเห็นที่แรกเราก็ว่าเราบ่อยากได้เด้เพราะว่าเราหยังตีเราย่านมันเปลียงไฟแต่พอแต่เห็นเขาเฮ็ดพอแต่เห็นเขาใส่งานแล้วเอ้ามันก็ดีตัวละพะนะ <laughs> นี่ล่ะพวกฉันน่ะของอำนวยความสะดวกพวกฉันสิฟ้าวซื้อฟ้าวหาไปใส่เฮียนไว้ส่วนหม่องที่เจ้าของเฮ็ดงานนี่สิอยู่จังไดก็ได้ค่ะเอาก็มันเป็นห้องเช่าเนาะมันบ่แม่นเฮียนเฮาเนาะสู่แนวดีๆเฮาก็ไปหาซื้อใส่เฮียนใส่บ้านใส่ซองเจ้าของพุ่นตัวแล้วเบิ่งแกเปิดขึ้นมาบัดนี้หญิงเอ้ยฉันว่าเป็นหุ่นยนต์ <laughs> ก้อนแก้วก้อนคำน้อยลูกสาวฉันเพิ่นเห็นเพิ่นก็ตื่นตาตื่นใจว่าซั่นบ่ได้ตื่นตาตื่นใจตาหลานเด้ปู่กับย่าก็ตื่นตาตื่นใจนำค่ะลูกสาวเพิ่นก็สอนวิธีการเฮ็ดการใช้งานให้แม่เบิ่งส่วนนี่อาเขยกับหลานเพิ่นก็มาซอยกันเฮ็ดจัดแต่งแบ่งบายเฮ็ดงานบ้านงานเรือนซอยกันบัดแม่กับย่าใส่นั่นนะอุ้ยแม่หนูเหนื่อยพะนะ คิดเบิ่งหญิงติดเขาหลายแม่เขาให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิดจะแม่นมันมักย่องเนาะสู่เพิ่นบอกกับอาเพิ่นวางใดหูบ่อยู่กับแม่ตอนแม่กลับมานะอายอดรู้ไหมแม่ไม่เห็นพาหนูไปเที่ยวห้างเที่ยวอะไรแบบนี้เลยอาจอยเพิ่นก็เลยถามเอาแม่เธอพาเธอไปไสมันบอกวางใดหูบ่อีแม่จ๋าพาตะหนูล่วงทงล่วงไห้ลงหน้า <laughs> น้องสาวก้อนแก้วก้อนค่ำกลับมานั่งก็มาถูเฮียนถูซ่านนี่แหละกิจวัตรงานบ้านของเพิ่นเวลาเพิ่นมาบ้านนะอีนางนี่เวลากลับมาบ้านนี่งานบ้านนี่มันเฮ็ดทุกอย่างเลยเด้ส่วนฉันเหรอมีหน้าที่เฮ็ดแค่กับข้าวค่ะหาละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดแม่ย่าเฮ็ด <laughs> อาเพิ่นก็ถูเฮียนไปหลานสาวเพิ่นก็รับหน้าที่ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้ค่ะนางบอกวางใดหูบ่อาจอยถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปส่งไปให้แม่หนูด้วยนะพุ่นเด้นี่ล่ะครอบครัวพวกฉันเฮ็ดงานกันเป็นทีมเด้ <laughs> มื้อนี้เพิ่นก็กินข้าวแลงกันสี่คนห้าคนกับอีน้อยๆนั่นล่ะหญิงเอ้ยเวลาพวกฉันนั่งกินมันบ่ค่อยมานั่งกินนำพวกฉันเด้แต่พอตาอาเพิ่นมาเขานั่นละหญิงอันใดบ่เคยกินก็กินนำเขาล่าสุดมักย่องหลายกินข้าวเบิดสองจานพุ่นค่ะแล้วเบิ่งนี่มันใส่สิเป็นคนมักกินอีหยังง่ายๆค่ะแน่นบ่เคยกินบัดอาเพิ่นตักโบตีนเกษตรทอดใส่ปากเนาะหญิงเอ้ยกินเอาพอแต่กินเข้าไปแล้วบ่วางใดหูบ่อุ้ยอร่อยอ่ะพะนะเออจะเหม็นมักย่องนะสูสมมาแจเป็นเป็นอยากอยู่นำเขาอยากเว้าเอาใจเขาแม่นแล้วอายอดเพิ่นใจดีเนาะเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ด่าให้อยู่กับแม่กับย่าลงมือเสร็จแล้วครึงตาใส่รถค่ะบอกบ่ฟังแสฟาดพร้อม <laughs>